สิพาพี่น้องมากรอกข้าวใส่ขวดจ้ะ ข้าวเอามาแตะบ้าน ได้ข้าวมาแตะบ้านห้าถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ถุงหนึ่งอยู่นี่จ้ะ นี่ห้า เดี๋ยวสิกรอกใส่ขวดไว้ เสียงขวดโคมข้ามโคมข้าม กันมอดจ้ะ อันนี้ก็มาได้สามมือแล้วเนาะ เดี๋ยวสิกรอกไว้ สามมือสี่มือนี่ละจ้ะ เดี๋ยวสิกรอกใส่ขวดไว้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตั้งข้าวที่เอามาตั้งแต่ตอนที่เดือนมิถุนาจ้ะ เห็นบ่ เนี่ยจ้ะ ที่กรอกไว้ ตอนนี้ยังอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขวดจ้ะ ยังอยู่สิบสามขวด ก็อยู่ได้โดนเติบเด้ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเดี๋ยวนี้ก็ตุลาเนาะพี่น้อง ตุลาสิสิ้นเดือนละจ้ะ มื้อนี้ มื้อที่กรอกข้าวนี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดจ้ะ ถ้าปกติมอดจะกินจนเบิดแล้ว อันนี้ก็ยังเหลือเป็นเม็ดข้าวให้เราเห็นอยู่ กรอกใส่ขวดไว้ขวดมัน อันที่เห็นนั่นเป็นเม็ดหญ้าจ้ะ เม็ดหญ้าอยู่ในขวด ฟ้าวกรอกไว้เลย ยามนั้นจังค่อยมาเทเก็บเอาที่หลังเทละขวดสองขวดจั่งซี้นะจ้ะ อาทิตย์หนึ่งก็เก็บกากเที่ยหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้องสิพากรอกข้าวใส่ขวดไว้จ้ะ ได้ข้าวมาห้าถุงปุ๋ยจ้ะ เอามาตาบ้านยากรอกใส่ขวดจั่งซี้ได้โดนจ้ะ สุดก่อนก็เอามาห้ากระสอบ ก็อยู่ได้ห้าเดือนอยู่ ตั้งแต่มิถุนาเนาะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ห้าเดือนจ้ะ ยังอยู่สิบสามขวด คันแม่นเราใส่ถุงปุ๋ยไว้จั่งซี้ มอดขึ้นเด้ เต็มที่ก็สองเดือนก็ไปแล้ว ห้าถุงนี่ มอดกิน บัดนี้สิกรอกใส่ขวดจั่งซี้จ้ะ เก็บขวดไว้แล้ว อันนี้ทดลองเองแล้วจ้ะ ทดลองเองแล้ว ผ่านมาห้าเดือน ข้าวก็ยังเหลืออยู่ ก็ได้แบบ ได้กินทุกถุงมันเถาะ บ่ทันได้เก็บกากเด้ ฟ้าวกรอกไว้ซะก่อน เดี๋ยวคันเราช้าไปผ่านไปเป็นเดือนจั่งซี้ มอดมันสิมา กรอกไว้เลยจ้ะ ทดลองแล้ว ก็จั่งค่อยมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ พิสูจน์แล้ว บัดนี้ก็เก็บไว้จั่งซี้ล่ะ สิลงยากจักหน่อยแต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไป ตอนนี้ก็มีขวดละเนระนาดอยู่นำหมู่นี่แหละจ้ะทางข้างนี่ก็แม่น ขวดน้ำที่เฮากินแล้วก็เก็บไว้ก็สิกรอกไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง หลายคนก็อาจสิเห็นมาหลายคลิปแล้วแต่ว่าก็บ่ทันได้ลองเบิ่งเนาะ อันนี้ ข่อยเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ มันได้ผลก็เลยมาเฮ็ดออกคลิปให้เบิ่งจ้า ผู้ใดได้เข้ามาแตะบ้านหลายๆนี่กรอกใส่ขวดไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไว้กินโดนเนาะ คนอีสานบ้านเฮานี่ ส่วนมากก็เอาเข้ามาแตะบ้านเด้ จังยายหมอนี่ก็เอาเข้ามาแตะบ้านย่าจ้า ยามเบิดก็ไปเอา ประมาณ ห้าเดือน ข้าวมาหาถุงก็ได้ห้าเดือนแล้วจ้า คันซื้อกินก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวเบิด แต่กี้บ่ฮู้ว่า อันกรอกใส่ขวดแล้วมันอยู่ได้โดนย่าบอกจ้า ย่าบอกว่ากรอกใส่ขวดไว้ มอดบ่กิน คันเราใส่ถุงปุ๋ยนี่ สองเดือนนี่กำซึกมึกเด้ ว่าแม่น ลากไปตากแดดแล้วตากแดดอีกพุ่นละ แต่ใส่ใส่ขวดนี่โอเคเลย กรอกใส่ขวดไว้ อันขวดนี่เป็นข้าวเก่าเด้นี่ข้าวเก่าที่มันเหลือจ้ะ ข้าวที่เอามาตั้งแต่เดือนมิถุนาเนี่ย ข้าวที่เอามาแต่เดือนมิถุนา บ่ทันได้เก็บกากจ้ะกรอกมันทั้งแบบนี้เลย เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็จังสิเก็บ อันนี้ก็เฮาก็สิกินก่อนหมู่มาใหม่เฮาก็สิกรอกแล้วอะแยกไว้ต่างหาก ได้ผลจ้ะได้ผลพิสูจน์แล้ว แต่กี้หาแต่บักพริกหาแต่ใบบักกูดใส่ บ่โอจ้ะเฮ็ดแบบนี้โอเคกว่า ก็สิกรอกไปเรื่อยๆแล้วจ้ะหาถุงนี่ก็บ่แม่นว่าสิกรอกเบิดในมื้อเดียวดอก กรอกเท่าที่มีขวดก็กินน้ำเบิดแล้วก็จั่งค่อยเอาขวดมาพึ่งไว้ให้มันเบิดน้ำเนาะให้มันสะเด็ดน้ำก็ค่อยกรอกไปเรื่อยๆ เคล็ดลับง่ายๆจ้ะตะกี้โอ้ยยากแต่น้ำหมอด หมู่เจ้าเป็นบ่ นี่ล่ะจ้ะก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ ใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มขวด ย่าเพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดไปนำเพิ่นจ้ะ เต็มน้ำ ใส่ให้เต็มเลยพี่น้อง ยัดเข้าไป ใส่เท่าที่เราใส่ได้นะ ปิดฝาจ้ะ แล้วแล้ว เนี่ยบ่ทันได้เก็บกากออกเห็นบ่บ่ทันได้เก็บกากบ่ทันได้เก็บเม็ดหญ้าออกก็เอาไว้จังซี่เลยจ้ะย่านเฮ็ดบ่ทันย่านมอดมากินก่อนก็คันขวดว่างก็สิกรอกเลย ได้ผลจ้ะอยู่ได้ฮอดห้าเดือนนี่กรอกไว้จังซี่ เม็ดข้าวยังเหลืออยู่ แต่เก่าได้เข้ามาจังซี่บ่อยู่ได้ฮอดห้าเดือนเด้ เอามาเทื่อละ สองถุงนี่ก็มอดกินแล้ว เดือนกว่าๆนี่ข้าวมันก็มอดกินแล้ว เฮ็ดแบบนี้อยู่ได้ห้าเดือนจ้ะนี่ เฮ็ดขวดให้แห้ง เฮ็ดขวดให้แห้งแล้วก็มากรอกข้าวใส่ ข้าวนี่เอามาแล้วต้อง ฟ้าวเฮ็ดจ้ะกรอกไว้คันมีขวดก็ฟ้าวเฮ็ด อันนี้ยายหมอนเตรียมขวดไว้ตั้งแต่ก่อนสิไปบ้านแล้วจ้ะ แต่ว่ามันก็บ่พอดอกเพราะมันมีข้าวฮอดห้าถุง อันใดที่เรากรอกไว้แล้วเราก็สิเก็บไว้ อันใดบ่ทันได้มีขวดกรอกก็สิทยอยกินไปจ้ะ ก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อยู่บ้านก็นี่ละเวียกจ้ะเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไป เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ข้าวเก่าที่ ตั้งแต่เดือนมิถุนาจะห้าเดือนแล้ว เดี๋ยวเทใส่นี่ ข้าวตั้งแต่เดือนมิถุนาจ้ะ บ่ได้เก็บกากไว้คือกัน นี่จ้ะ เข้าห้าเดือนแล้วเด้นี่ เห็นป่ะพี่น้อง ยังดีอยู่ ยังเป็นเม็ดสลวยสลายจ้ะ ห้าเดือนนี่เก็บได้ปานนี้ก็โอ้ยถือว่าดีแล้วล่ะสูตรนี่จ้ะ อันฟ้าวเก็บบ่ได้เก็บฮอดอัน กากพวกอัน เศษหญ้าเศษหยังออกได้จ้ะนี่ เดี๋ยวสิมาไล่เก็บที่หลังจ้ะ ฟ้าวน้ำยานมอดกินแล้ว เห็นบ่ยังดีอยู่เด้อจ้ะนี่เห็นบ่นี่เขา อันดำๆนี่เป็นเม็ดหญ้าเด้อจ้ะเด้อ เม็ดหญ้าที่เฮาบ่ได้เก็บออกจ้ะ เพราะว่าเฮาฟ้าวอัน เป็นเม็ดหญ้าเม็ดกากจ้ะ ฟ้าวกรอกใส่ขวด ดีจ้ะ เอาเข้ามาตะบานแล้วหาขวดใส่ไว้เลยพี่น้อง เม็ดหญ้า จ้ะเม็ดหญ้านี่ บ่แม่นมอดได้จ้ะเม็ดหญ้า นี่แหละเขาหาเดือนจ้ะ ที่เฮาเก็บใส่ขวดไว้นี่ อันนี้ก็หาเดือน นี่ก็เม็ดหญ้าจ้ะดำๆนี่ กรอกเข้ากันต่อจ้ะถุงที่สอง ถุงแรกแล้วแล้ว ได้เข้ามาตาบ้านก็อย่าลืมไปเก็บไว้แบบนี้นะจ้ะเด้อคันเฮาใส่ถุงปุ๋ยไว้มอดกินจ้า บ่เกินสองเดือนดอกกิน มอดนะ ขึ้นเขาแน่นอน กรอกใส่ขวดนี่ บ่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ก็มั่นใจจ้ะ คันเฮากรอกใส่ขวดไว้ก็มั่นใจเลยว่าเฮาสิได้กินข้าวดีอยู่ บ่ต้องเที่ยวลากออกไปตากแดดบ่ต้องหาใบบักกูดมาใส่ เฮ็ดจั่งซี้ บ่ต้องใส่พริกใส่หยัง ถุงที่สองแล้วจ้ะ เลี้ยงจ้าเลี้ยงเขา เฮ็ดไปแล้วสามถุงจ้ะ เลี้ยงไว้ แล้วเหรอจ้าสามถุงปุ๋ยแล้วแล้ว ยังอีกสองจ้า ขวดเบิด อีกจักอาทิตย์หนึ่งจังสิได้เลี้ยงจ้า นี่ล่ะก็ประมาณนี้ล่ะ ก็สิได้อยู่ห้าเดือน เอาเข้ามาหาถุงได้ห้าเดือน สุดก่อนก็เอามาหาถุงก็ได้ห้าเดือนจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ เรียงไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยจ้า